สวัสดีครับทุกคน
ครับ สวัสดีครับ FC ผู้ชมคลิปแล้วก็สวัสดีน้องโอ๊ตเนาะ
ครับผม
วันนี้เรามาอยู่กันที่ไหนครับน้องโอ๊ต
วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนนะครับ เราอยู่กันที่ ไอ้ไข่พันล้านครับผมอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ไอ้ไข่พันล้านริมถนน
ครับ
340 นะครับเส้นในอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับผม
เนาะวันนี้เรามาเปิดคลิปกันที่ไอ้ไข่พันล้านนะครับก็คือเป็นบริเวณที่
ครับ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักการะบูชาก็คือมีหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีไอ้ไข่
ครับผม
นะครับมาตั้งอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ
นะครับผมและภายในก็มีร้านกาแฟอร่อยอร่อยเนาะ
ครับ
งั้นโอเคเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปดูที่ของเรานะครับเนื้อที่3งาน66ตารางวาเกือบไร่นะฮะ
ครับผม
ที่ตำบลสระกระโจมอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีเนาะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราพากลับมา
กลับมาที่นี่นะครับ
ที่นี่มาเที่ยวแล้วก็มาไปเที่ยวพาไปดูด้านในนะฮะว่ามีอะไรบ้าง
ครับผม
นะครับผมโอเคครับงั้นเดี๋ยวไปดูที่กันก่อนเลยครับ
ไปกันเลยครับ
ครับน้องโอ๊ตวันนี้เราพาไปดูที่ของเรานะที่ตำบลสระกระโจมอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ครับผม
โดยเราเริ่มเดินทางนะฮะจาก อนุสาวรีย์นะเจดีย์ยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ
ครับ
อนุสาวรีย์แห่งความยิ่งใหญ่ของพระองค์ท่านเนาะซึ่งเป็นจุดศูนย์รวม จิตใจของชาวสุพรรณบุรี
ก็ว่าได้ใช่ครับ
นะครับ เราเริ่มเดินทางจาก เจดีย์ยุทธหัตถีนะครับผม
ครับไปเลยครับพี่ถา
ครับผม
ขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 3038 แล้วเลี้ยวซ้าย
เราออกมาจาก เจดีย์ยุทธหัตถีนะครับผม
ครับ
เข้าสู่ถนนหมายเลข 3264
มาติดไฟแดงแล้วด้านหน้าเนี่ย จะเป็นตลาดดอนเจดีย์เลยนะครับ
เอาละครับตอนนี้ก็ออกจากไฟแดงมาแล้วนะครับเข้ามาในตลาดแล้วครับพี่ถานี่
ครับตลาดเป็นไงครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3264
มี ร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven CJ นะฮะ
200 เมตร เบี่ยงตรงไปตามถนนหมายเลข 3264
มีร้านทองห้างทองมีตลาดสดตลาดสดจะอยู่ด้านขวามือครับโน้ต
นี่ครับขวามือทางนี้
มีรถบขส.วิ่งสุพรรณกรุงเทพด่านช้างนะผ่านทางนี้มีพร้อมสับ นะครับนี่ฮะตลาดสดบุญศรีสุวรรณขวามือนะครับเพราะฉะนั้น
นี่
อาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะครับที่ดอนเจดีนี่เป็นวงเวียนช้างนะครับสัญลักษณ์จุดหนึ่งของตัวดอนเจดีนะตลาดดอนเจดีเห็นไหมฮะธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสิน
จากตัวอำเภอนี้ไปที่เราประมาณสักกี่กิโลครับพี่ถา
14 กิโลเองนะฮะจะไปสู่ตลาดสระกระโจมเนาะ
14กิโล ครับ
ที่เนี่ยมันจะอยู่กึ่งกลางระหว่าง ตัวตลาดดอนเจดีกับตลาดสระกระโจม นะครับตลาดตำบลสระกระโจมนี่ก็กว้างใหญ่นะ
อืม ครับ
กว้างใหญ่แล้วก็มี การค้าอะไรเนี่ยสมบูรณ์เนาะ
ครับผม
น้องโอ๊ตเรามาถึงไฟแดงนะครับ ตรงไปสระกระโจมซ้ายไปอำเภออู่ทองขวาไปอำเภอหนองยะไซนะครับ
ครับเราก็ยังตรงไปเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ใช่นะครับอันนี้เป็นแยกไฟแดงข้ามคลองชลประทานใหญ่นะครับ
นี่
น้องโอ๊ตครับตอนนี้นะเราอยู่บนถนนเส้นอำเภอดอนเจดีย์ไปตำบลสระกระโจมนะครับบริเวณเนี้ยรถลาเยอะเลยนะครับ
ครับ ครับก็คือเส้นเนี้ยเมื่อกี้ตรงไฟแดงใหญ่เมื่อกี้เราก็ตรงมาอีกก็จะคือเส้นนี้ใช่ไหมครับ
ตรงมา ใช่ใช่เห็นไหมรถลาวิ่งไปมาขวักไขว่แล้วก็สองข้างทางเนี่ยก็จะเป็นธุรกิจ ร้านโรงงานผลิตปุ๋ยนะครับ หรือว่าจะเป็น
ทำการเกษตร
ทำการเกษตรเห็นไหมครับนะที่เดี๋ยวน้องโอ๊ตดูขวามือซ้ายมือเห็นไหมนี่ซ้ายมือนี่
นี่
จะเป็นที่แบ่งแยกขายเห็นนะฮะซึ่งคนกรุงเทพเนี่ยก็จะมาจับจองซื้อกันเยอะนะครับ ราคาที่มันไม่แพงแล้วก็ อยู่ใกล้ถนนลาดยางเส้นหลักเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ชุมชนก็น่าอยู่นะครับ
มีอนามัยมีวัดมีโรงเรียนแถวนี้พร้อมไปหมดนะครับ
พร้อมเห็นไหมซ้ายมือเป็นผลิตผลทางการเกษตรชาวบ้านนะครับ
ทั้งนั้นเลย
มาอุดหนุนกันได้ช่วงนี้ชาวบ้านเอากล้วยเอามะพร้าวเอาผักมาขายกัน
ก็เรียกว่าปลอดสารเลยนะครับ
ขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบทสุพรรณบุรี
นะฮะ
นี่
3015
เนี่ยเลี้ยวขวานี่ก็จะมีรีสอร์ทข้างในด้วยนะครับ แล้วก็เชื่อมไปอำเภอหนองยะไซอะไรก็ได้นะ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ
มีสำนักปฏิบัติธรรมด้วยนะครับตรงนี้รู้สึก
อ๋อโอเคครับเป็นอะไรดีๆในพื้นที่นะครับสำนักปฏิบัติ
ใช่ครับ
เดินทางต่อไปบน
ธรรม
คนกรุงเทพชอบมานะครับเสาร์อาทิตย์มาปฏิบัติธรรมกันที่นี่
ทางหลวงชนบทสุพรรณบุรี 3015
ใช่มันไม่ไกลกรุงเทพเนาะ
ครับ
ประมาณ 100 กิโลนะครับเนี่ยฮะ
กิโลเมตร
นี่มีบ้านนี่บ้านสวยๆนะเราให้ดูนี่ครับเห็นไหม ซ้ายมือนะโน้ตซ้ายมือ เห็นไหมฮะ
นี่นะครับโมเดิร์น
นี่ครับ คนกรุงเทพมาอยู่กัน นี่รีสอร์ทนะครับ
รีสอร์ท รีสอร์ท
นะ นี่เป็นเสน่ห์นู่นกับบ้านเห็นไหมน่ะ บ้านแนวโมเดิร์นสองฝากฝั่งเลย เราแยกซ้ายตรงด้านหน้านะครับนี่ฮะ
นี่นะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปตรงนี้
เลี้ยวซ้ายตรงนี้เลยถนน ลาดยางเส้นเล็กๆนะครับแล้วก็เป็นเชื่อมด้วยคอนกรีตนะเห็นไหม
เลี้ยวเข้าไปก็เจอเพื่อนบ้านแล้วครับ
คอนกรีตกว้าง6 เมตร
เนี่ยครับเลี้ยวเข้ามาก็
โอ้
500
เจอ
สะดวกสบาย
เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
เพื่อนบ้านมีตลอดนะครับ
เพื่อนบ้านแล้วก็ แนวสร้างมาโมเดิร์นนะนู่นฝั่งขวามือนู่นบ้านทรงสวยงามนะตะนั่นเลยครับนะเห็นไหมไฟฟ้าเป็นไงครับทั้งแรงต่ำแรงสูงพร้อมสับ
พร้อมครับต้นไฟฟ้าเสาไฟฟ้าก็มาตรฐานตามคอนเซ็ปต์
นะครับนี่ฮะ
เนี่ย
นู่นบ้านสวยนะฮะนู่นเห็นไหมฮะ
นี่ครับ
มีการทำสวนมีการใช้ระบบน้ำหยดช่วยนะครับเนี่ยเกษตรยุคใหม่ ไม่ต้องเหนื่อยนะครับ
เลย
เนี่ยเสาเขียวๆนี่เขาแบ่งขายกันไปแล้วนะฮะ นะมีไฟถึงน้ำถึงฮะเนี่ยแบ่งเป็นล็อกล็อกล็อกขายกัน แต่ของเรามีอยู่แปลงเดียวนะครับ นะจะถึงแล้วน้องโอ๊ต
แปลงนี้ของเราก็สวยงามสุดๆนี่ครับดูข้างเคียงเนี่ยเขาก็ขุดเห็นไหมครับเนี่ยเขาขุดอย่างนี้กันหมด
สวยงามครับผมสวยงามนี่ฮะ ทำเป็น เก็บน้ำนี่ที่ของเราอยู่หน้านี่เองนี่ครับ
นี่
ถึงแล้ว
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
นี่ครับ
นี่ครับของบอกแล้วครับของเราก็ไม่แน่ไม่แพ้ใครไม่แพ้ใคร
โอเคซ้ายมือครับผม
นี่ครับ เดี๋ยวลงไปดู
ครับถึงที่กันแล้ว
รายละเอียดกันเลยครับ
ครับผม
ป่า
ครับ ครับโน้ตตอนนี้เราพาท่านผู้ชมคลิปเนาะและ FC ทุกท่านมาถึงที่ของเราแล้ว
ครับ ว้าวครับผม
นะ ที่ของเรานะครับอยู่ด้านขวามือ
ครับ
นะแต่ถามว่าถนนเส้นนี้คือถนนที่ติดกับที่เราแล้วก็จะมีคูส่งน้ำ
นี่ ครับ
นะกั้นอยู่เนาะแต่ก็มีทางข้ามนะครับถนนเส้นนี้กว้างผมว่าน่าจะประมาณ
เท่าไหร่ครับนะโอ้โห
นะเกือบ6 เมตร6 เมตรถึง8 เมตรนะเนาะ
ใช่ครับไม่
นะฮะกว้างมากนะฮะ
น่าจะต่ำกว่า8
แล้วเข้าไปข้างในแล้วดูบริเวณโดยรอบครับ
นี่
บริเวณนี้จะเป็นที่ที่เขาแบ่งขาย
อืม
นะดูบ้านหลังนู้นนะครับสวยๆนู่นนะฮะ
นะครับ
นู่นคนกรุงเทพมาสร้างไว้แล้วนะครับอากาศดี
อืม
นะเดี๋ยวพาดูรอบๆที่ รอบๆบริเวณก่อน
ครับ
นะเนี่ยเขาแบ่งขายเป็นล็อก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  อันนี้นะฮะ นะครับเป็นโซนแบ่งขายที่เลยนะแล้วก็มีไฟฟ้าเห็นไหม
ครับผม
ไฟฟ้านี่ต่อก็เข้าที่เราได้เลยฝั่งนู้น นะฮะ
พร้อมสับเลย
พร้อมสับเลยประปาข้างในก็เป็นบ้านคนนะฮะประปาก็ผ่านหน้าที่เราเหมือนกัน
ครับ
นะแล้วมาดูครับโน้ตเข้ามาเลย
นี่ไปดูที่เราดีกว่า
นะครับ นี่ทางเข้าที่นะฮะทางเข้าที่
โอ้พี่ถา ซ้ายมือนี้น้ำคืออะไรครับนะ
อันนี้เป็นที่ของคนกรุงเทพที่เขาซื้อไปแล้ว แล้วก็ขุดเป็นคูน้ำล้อมรอบเก็บน้ำไว้ใช้ นี่ไม่แห้งเลยนะฮะใช้ได้ทั้งปีเลย
โอ้นี่อยู่ติดกับที่เรานี่ครับเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับวิวน้ำเลยนะ
โอ้
นี่ฮะบริเวณรอบที่
โหสวยครับพี่ถาสวย
ครับ
นี่นะครับท่านผู้ชม
น่ามาถึงที่เราแล้วนะครับ
นี่ที่เราตรงนี้นะครับ
นี่ฮะทางลงมาจากถนนข้างบนนะฮะอันนี้ตรงไปนี่ก็ในโฉนดนี้จะเว้นเป็นทางสาธารณะ
ครับ
แล้วรอบที่ของเราข้างหลังก็เป็นทางสาธารณะ
ทางสาธารณะนะครับ
นะฮะแล้วที่ของเรานี่ฮะ
นี่
นะ
นี่ครับหน้าติดถนนอย่างที่เห็น
คูน้ำอันเนี้ย สามารถเก็บน้ำไว้ใช้ได้นะครับผม
ครับ
แล้วก็ทางลงก็ลงที่เราได้เลยนะฮะ
ครับ
นี่เริ่มจากตรงนี้แล้วยาวไป นะเนื้อที่เท่าไหร่ฮะ3 งาน
สามงาน
66 ตารางวา
ครับผม
นะเป็นโฉนดครุฑแดงนะ
ครับ
นะฮะแล้วก็ตรงไปนู่นเลยธงแดงอยู่นู่นเลย
ครับ
นะครับแล้วก็รูปร่างสวยนะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็ติดถนนเนี่ย น่าจะประมาณ30 เมตรได้
บรรยากาศดีครับนี่ ด้านหน้าที่เราปลูกต้นอะไรนะครับต้น
อันนี้เป็นต้นยูคาลิปตัสไม่ใช่ครับต้นกระดาษ
กระดาษนะครับนี่เพียบเลย
นะครับก็มีการตัดไปแล้วนี่ต่อขึ้นมา อีกรุ่นหนึ่งแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นที่ตรงนี้สวยเลยสำหรับถ้าเกิดใครจะมาทำสวนเกษตรเนาะ
ครับ
แล้วก็สร้างบ้านหลังเล็กๆน่าอยู่แล้วก็ล้อมรั้วคาวบอยจะสวยมากเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราเดินลงไปดูบริเวณที่ด้านล่างเลยนะครับ
ลงไปดูข้างล่างเลยครับพี่ถาสักหน่อยสักหน่อย
อันนี้อาจจะ
นี่
ต่ำกว่าพื้นถนนหน่อยหนึ่งนะครับต้องมา อาจจะขุดสระนะแล้วก็ถมที่สำหรับปลูกบ้านเนาะ และที่เหลือก็ทำการเกษตร เนี่ย
โล่งโปร่งสบายครับ
ใช่แล้วก็ รอบๆเลยนะครับเดี๋ยวขึ้นโดรนจะเห็นเลยว่าชุมชนเนี่ยอยู่รอบเลย เนาะไม่เปลี่ยวนะครับ ไฟฟ้าประปา
ไม่เปรี้ยว
พร้อมโซนนี้จะแบ่งขายกันเยอะนะฮะแล้วของเราเนี่ยเป็นแปลงเดียวเลยนะ
ครับ
ไม่ได้แบ่งมาจากแปลงไหนที่ว่าเป็นโซนแบ่งขายนะครับเป็นแปลงเดี่ยวเลยแล้วก็เนื้อที่เกือบไร่อ่ะ เหมาะเลยที่ว่าจะสร้างบ้านนะแล้วทำสวนขุดโคกหนองนานะฮะ
ครับ
แล้วก็มีน้ำทั้งปีนะมีน้ำทั้งปีแล้วน้ำบาดาลก็ไม่ลึก นะครับแล้วก็โฉนดครุฑแดงราคาเท่าไหร่ครับน้องโอ๊ตที่เราบอกขายกันไว้
เราบอกกันที่เท่าไหร่ครับพี่ถา
350,000 บาท
นี
นะค่าภาษีค่าโอน
่ ครับผม
ทางผมออกให้ทั้งหมด
ต่อรองได้ไหมครับ
ต่อรองได้ครับต่อรองได้ต่อรองคุยกันได้นะฮะต่อรองคุยกันได้ก็เราไม่ได้
อืม ครับ
ฟิกว่าจะต้องต่อรองไม่ได้นะเท่านี้ห้ามต่ออะไรเงี้ยฮะเราคุยกันได้
ครับ
นะครับแล้วก็ สามารถมัดจำไว้เนาะแล้วก็ใช้เวลาหาเงินนะฮะแล้วก็ค่อยมาโอนกัน นะครับอันนี้เนาะก่อนขึ้นไปดูภาพถ่ายหรือดูคลิปข้างบนเดี๋ยวเราบอกทิศก่อน นะครับ
ครับ
ทิศ นี่ผมหันหน้าเนี่ยครับแดดแรงเลยทิศตะวันออก
ครับ
ที่ของเราหันไปทางนี้ทิศเหนือ ทิศใต้กรุงเทพอยู่ทางนี้นะครับและนี่ก็คือทิศตะวันตก
ก็เรียกว่าที่หันไปทางเหนือเลยนะครับ
หันไปทางเหนือเพราะฉะนั้นเวลาออกแบบสร้างบ้านหรือว่าทำบ่อน้ำอะไรก็จะง่ายหน่อย
เหมาะเลย
นะครับหน้าอาจจะหันไปทางทิศเหนือก็ได้ทิศตะวันออกก็ได้นะครับหน้าบ้านนะฮะ
ครับ
เนาะโอเคงั้นเดี๋ยวพาท่านผู้ชมขึ้นไปดูคลิปจากโดรนด้านบนกันเลยครับ
ครับ
ครับเราใช้โดรนขึ้นสู่อากาศนะครับเพื่อถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพมุมมองจากด้านบนลงมานะครับยังที่ของเราเนี่ยฮะที่ดินของเราอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วที่ดินของเราเนี่ยด้านข้างจะเป็นคูน้ำของที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับซึ่งขุดไว้กว้างเลยวิวสวยด้านท้ายที่นะครับที่เห็นหลังคานั้นนะครับไม่ใช่โรงงานนะครับเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมนะฮะซึ่ง ในศูนย์ปฏิบัติธรรมเนี่ยจะมีผู้ปฏิบัติธรรมเยอะแล้วก็สงบเงียบนะครับบรรยากาศดีมากแล้วก็บริเวณข้างๆเนี่ยจะเป็นที่ที่มีการแบ่งขายนะครับเห็นไหมฮะด้านล่างเนี่ยจะมีคนกรุงเทพมาสร้างบ้านแนวบ้านสวนบ้านพักนะครับเห็นหลายหลังเลยแล้วก็บางหลังก็เห็นไหมครับสวยๆงามมากเลยนะครับมาสร้างแล้วก็ปลูกต้นไม้กันร่มรื่นเนี่ยฮะเห็นไหมฮะมาปลูกต้นไม้เป็นป่าธรรมชาติแล้วก็มาอยู่อาศัยกันเป็นบ้านพักนะวันเสาร์อาทิตย์เดินทางจากกรุงเทพมาก็100 กว่ากิโลแค่นั้นเองนะครับแล้วก็บริเวณโดยรอบเนี่ยเขียวขจีแล้วก็มีชุมชนค่อนข้างหนาแน่นเลยนะครับแล้วก็ไม่เปลี่ยวไม่มีเพื่อนบ้านนะฮะในศูนย์ปฏิบัติธรรมขนาดใหญ่เลยนะครับ เป็นบริเวณที่น่าอยู่มากบริเวณนี้นะครับสร้างบ้านแล้วก็ทำสวนนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้กับศูนย์ปฏิบัติธรรมนะฮะเนี่ยที่ดินของเรา3งาน66ตารางวานะครับแล้วก็ด้านหน้าติดถนนซีเมนต์ด้านข้างเป็นวิว คลองน้ำนะครับที่ข้างเคียงเขาขุดไว้เนี่ยฮะเรามองจากด้านหน้าเข้าไปทางที่ของเรานะครับที่ของเราเนี่ยหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับก็สามารถออกแบบบ้านได้สบายเลยนะครับหันหน้าไปทางทิศเหนือนี่ก็เป็นบริเวณศูนย์ปฏิบัติธรรมซึ่งอยู่ใกล้ที่ของเรานะครับร่มรื่นป่าไม้เขียวขจีด้านท้ายที่นะฮะนี่เราใช้โดรนบินจากด้านท้ายที่ท้ายที่ก็จะเป็นสระน้ำของอีกแปลงหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นด้านหน้าเนี่ยที่เห็นไกลๆนู่นนะครับขวามือนะครับเนี่ยฮะจะเป็นบ้านของคนกรุงเทพที่กำลังสร้างสวยงามเลยนะครับแล้วก็มีการทำสวนนะครับแล้วก็บางจุดก็มีการสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับแล้วแปลงข้างๆเราเนี่ยก็ขุดคลองน้ำขนาดใหญ่เก็บน้ำไว้รอบที่เลยเพราะนั้นบริเวณนี้จะชุ่มชื้นนะครับ เป็นไงบ้างครับ รูปร่างที่ของเราทำเลโดยรอบสวยนะครับ
ครับ
เหมาะกับการซื้อมาสร้างบ้านพักสร้างโคกหนองนาเนาะ
เหมาะเลยครับเหมาะเลย
มีตัวอย่างมีเพื่อนบ้านจากกรุงเทพมาสร้างกันหลายหลังเลย
ใช
นะครับ
่
อ่ะน้องโอ๊ตที่แปลงนี้ เนื้อที่3งาน66ตารางวา
ใช่ครับผม
ขาดอีก30กว่าตารางวาก็ครบ1ไร่
ใช่ครับนิดเดียวครบหนึ่งไร่แล้ว
นิดเดียวเนาะ เหมาะกับการที่ว่าที่จะมาทำประโยชน์นะครับมาสร้างบ้านพักผ่อนไม่ไกลจากกรุงเทพเนาะ
ครับ
อยู่ที่ตำบลสระกระโจมอำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ
นะครับราคาบอกขาย 350,000 บาทเท่านั้น
เท่านั้นเอง
ต่อรองได้ค่าภาษีค่าโอนเราออกให้
ครับ
นะครับแล้วก็โฉนดครุฑแดง
ครุฑแดงครับผม
แล้วเป็นไงครับบริเวณโดยรอบข้างๆเรา
อุดมสมบูรณ์
นะ
นี่
คูน้ำขนาดใหญ่ไว้แต่ว่าไม่ได้เป็นมีถนนสาธารณะกั้นอยู่
ใช่ครับ
ที่ของเราแปลงนี้นะครับ ถ้าชอบนะฮะโทรมาเลยเนาะโทรมาจองสิทธิ์ไว้นะครับถ้าชอบคลิปของเรากดเลข
ครับ 8ครับผม
ครับถ้าต้องปรับปรุงกดเลข
6ครับ
ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย
ครับผม
นะครับฝากกดติดตามช่องของเราด้วย
ครับ
เดี๋ยวมีที่สวยๆไม่แพงเข้ามาอีกเรื่อยๆนะครับน้องโอ๊ต
แน่นอนครับทุกคน
เนาะ โอเคนะวันนี้ที่ของเราต้องบอกว่า
ถูก
ถูก และด
และดีี ตีธงครับผม
ตีธงครับ ครับงั้นเดี๋ยวหลังจาก ดูที่เราเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวที่ไอ้ไข่พันล้าน
ไปกันต่อครับพี่ถา
ครับผมไปดูท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วยเนาะที่ไอ้ไข่พันล้านครับผมนัดไปเที่ยวกันต่อครับ
ใช่ ไปเลยครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะครับที่ไอ้ไข่พันล้านครับผม
ครับผมหลังจากดูที่ของเราแล้วเป็นไงบ้างครับ
ครับผม
นะที่ของเราน่าสนใจนะทำเลดี
ทำเลดีครับ
ไฟฟ้าประปา
พร้อมครับ
พร้อมแล้วก็มีบริเวณโดยรอบก็จะมีที่ที่เขาแบ่งขายแล้วคนกรุงเทพก็มาสร้างบ้านพักอยู่เนาะ แล้วราคานะครับต่อรองได้
ครับผม ครับ
นะครับค่าภาษีค่าโอนเราออกให้เนาะนี่ก็แวะมาทานกาแฟกันได้แล้วก็ตรงข้ามก็จะเป็นข้าวแกงไอ้ไข่พันล้าน
นี่นะครับข้าวแกงไอ้ไข่พันล้านนี่
นะครับ
แวะมาทานกันได้นะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ
ใช่ บริเวณนี้ก็จัดไว้อย่างสวยงามเลยสองฝากฝั่งนะฮะกาแฟอร่อยเนาะน้องโอ๊ตนั้นเดี๋ยวเราพาเข้าไปสักการะหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ไปสักการะไอ้ไข่พันล้านกันนะครับขอให้ทุกคนรวยพันล้านกันทุกคนเลยเนาะโอเคครับ
ครับ ครับผม ครับไปเลยครับ
ครับผม ตอนนี้เรามาถึงบริเวณหอประชุมนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของไอ้ไข่พันล้านแล้วก็หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ครับผม
ครับแต่ปัจจุบันสถานการณ์เชื้อไวรัสโควิดเราต้องทำไงก่อนครับ
นี่ครับมีเก้าอี้ตรงนี้มีเจลมีแอลกอฮอล์ครับพี่ถา
ใช่ครับไปที่ไหนเนาะเราก็ต้องทำความสะอาดก่อนนะครับล้างมือ
ครับ ทำ เป็นตัวอย่างเลยครับพี่ถาทำเป็นตัวอย่างเลยครับ
นะ ใช่ครับ เนี้ย
ปึ๊บ
เจลล้างมือเนาะเพื่อความสะอาดเพื่อความปลอดภัย
ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค
นะไปครับไปด้านในครับผม
ครับ
ภายในนะครับอากาศเย็นสบายนะมีพัดลมขนาดใหญ่เลย
พัดลมขนาดใหญ่
นะฮะเนี่ยเป็นนวัตกรรมนะครับพัดลมขนาดใหญ่อากาศเย็นสบายนะครับ แล้วข้างในนะครับนะอันนี้จะเป็น สมเด็จองค์ปฐมทรงเครื่องนะครับทรงเครื่อง
โอ้สวยงามครับพี่ถา
ครับผมสวยงามนะฮะสวยงามแล้วก็ ขวามือซ้ายมือนะครับจะเป็นรูปปั้นของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์
นี่
แน่นอนโฟกัสเลยนะครับ
เห็นไหมครับ ไอ้ไข่วัดเจดีย์อยู่สองข้างเลยนะครับ
ใช่ครับหรือไอ้ไข่พันล้านนะใครมาสักการะใครมา ที่นี่นะครับก็จะรวยเป็นพันล้านกันทุกคน
ครับผม
รวมทั้งเราสองคนด้วยใช่ไหม
ใช่ครับรวมทั้งผู้ชมคลิปทุกท่านที่ชมคลิปนี้ก็รวยพันล้านเหมือนกันนะครับ
ครับผม ครับผม ครับน้องโอ๊ตนะเราพามาเที่ยวด้านในนะฮะหลังจากที่เราไปสักการะพระองค์พระปฐมแล้วก็ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์แล้วเนาะ
ครับ ครับ
เราก็พามาเที่ยวที่ศูนย์เรียนรู้ทางการเกษตร
ครับ
นะครับศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะก็คือนายกบุญชูจันทร์สุวรรณนะซึ่งท่านมีวิสัยทัศน์นะฮะที่มองการไกลนะครับสร้างตรงนี้ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ทางเศรษฐกิจพอเพียง
อ๋อ ครับผม อื ม ครับ
เนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
เข้าไปดูเลยครับพี่ถา
ครับผม
ป่า
จุดแรกนี่อะไรครับน้องโอ๊ตที่เขาทำไว้นี่ตรงนี้
ตรงนี้นะครับเป็นนะครับแหล่งเพาะพันธุ์นะครับ
อ๋อ
เพาะพันธุ์กบนะครับตรงนี้นี่
อ่ะฮะอ๋อเลี้ยงกบใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้นะครับ
เริ่มตั้งแต่ตัวเล็กๆจนนี้ครับเริ่มใหญ่ละแน่นอนนะเริ่มใหญ่
นู่นมีโอ้มีต้นใหญ่เลยใช่ไหมอันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับเต็มเลย
โอ้นะครับทำเป็น ลักษณะแบบว่าเป็นตะข่ายคลุมเนาะ
ใช่ครับแล้วก็มีปลาหมอเนี่ยครับ
นี่อ๋อมีปลาหมอไทย
พี่หา มีปลาหมอด้วย
นี่ว่าปลาหมอชุมพรนะฮะตัวใหญ่เนาะ
ใช่ครับปลาตะเพียนก็มีปลาดุกก็มีครับนี่
อ๋อเลี้ยงปลาดุก
ก็คือว่า ปลาเนี่ยเกือบทุกสายพันธุ์เลยทีเดียวนะครับ
โอ้ทำเป็นระเบียบแล้วก็มีการแยกแถวเนาะ
ใช่ครับ
เป็นปลาเป็นกบนะครับแล้วข้างในนู้นเป็นนกกระทาหรือนก หรือไก่ต๊อก
นก เหมือนจะไก่ต๊อกนะครับพี่ฐานุ
ไก่ต๊อก อ๋อนะครับ
ด้านนู้นแล้วก็มีไก่ปกติด้วยไก่
โอ้
ไข่ก็มีนะครับ
น่าเดินมาดูน่าเดินมาเรียนรู้เนาะ
ครับ
นะแล้วมีจุดไหนอีกไหมครับ
มีทางด้านซ้ายมือครับพี่ถาจะเป็นในลักษณะเหมือนจำลองในส่วนของโคกหนองนาโมเดลนะครับ
โอเคนั้นเราไปดูกันต่อ อ๋อนี่ครับนี่ครับ
ตรงนี้ที่เราเดินอยู่เนี่ยพื้นที่ประมาณ1ไร่นะครับท่านนายกบุญชูเนี่ยท่านทำไว้ในลักษณะที่ว่าอยากให้ชาวสุพรรณเนี่ย
ครับ อืม
ใช้พื้นที่1ไร่เนี่ยให้
ให้ครบ
เกิดประโยชน์มากที่สุดในการทำการเกษตร
ให้เกิดประโยชน์สูงสุดอ๋อ
นะครับนี่นะครับที่เรากำลังข้ามสะพานไปฝั่งนู้นจะเป็นเนื้อที่1ไร่ที่เป็นโคกหนองนาโมเดลที่เป็นตัวโมเดลโชว์นะครับ
อ๋ออันนี้เป็นหนองเนาะ
ใช่ครับ
หนอง ตรงนู้นนะนะครับน่าจะเข้าทางนี้นะ น่าจะไปดูทางนี้นะ
ใช่ครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน
มีนานู่นใช่ไหม
ใช่ครับ
มีระดับเลยระดับแล้วก็
นี่
มีบ้าน
นะครับ
โอ้นี่มะม่วงลูกสีม่วงนะครับเนี่ยสวยงามเลยครับ
ไหนไหนครับพี่ถามะม่วง
นี่ฮะโอ้
โอ้มะม่วงสีม่วง
ใช่ใช่ครับเนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตรนะครับ
นี่ นี่ครับ แล้วก็มีบ้านที่ยกพื้น
ซึ่ง บ้านสไตล์ชนบทเลยเนาะ
ใช่ครับสวย
สวยงามนะครับสวยงาม
นี่ครับ
นะครับถ้าใครสนใจก็มาดูได้นะครับอยู่ที่ ติดถนน 340 นะครับ เยื้องๆกับศาลากลางจังหวัดเนาะ
ใช่ครับ
ก่อนจะข้ามสะพานทางแยกไปถึงศาลากลางจังหวัดก็ซ้ายมือนะฮะจะเขียนว่าไอ้ไข่พันล้าน
ครับ ครับ
แวะเข้ามาเที่ยวแวะเข้ามากินกาแฟ
อ่า
แล้วแวะเข้ามาดูโครงการโคกหนองนาโมเดลของท่านนายก
ครับ
บุญชูจันทร์สุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีได้
ครับผม
โอเคครับวันนี้ดูที่ของเราแล้วพาเที่ยวแล้ว
ครับ
คราวหน้าจะพาไปเที่ยวไหนเนาะต้องมารอชมกันในคลิปต่อไป
ครับตามไปดูกัน <laughs> ครับพี่ถา
ครับน้องโอ๊ตโอเคงั้นวันนี้เราต้องขอขอบคุณ FC แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมคลิปทุกท่านเนาะ
ทุกท่านเลย
ครับแล้วคลิปใหม่เจอกันนะไปดูที่ที่ไหนจะพาไปเที่ยวที่ไหนครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับ
ครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ